ปลาดิบเราจะสตาร์ทจากทาโกะ ต่อไปจะเป็นแซลมอนส่วนท้อง สั่งได้ไม่อั้นเลยนะครับ แยกส่วนได้เลยเนี่ย อันนี้คือวากิวซูชินะครับ วากิวพันรอบข้าวซูชิ กุ้งเทมปุระนะครับหนึ่งที่ก็จะมา สาม ตัวแบบนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Channel ลายแทงกับผมโอนะครับ ทุกวันศุกร์ตอน ห้าโมงครึ่งอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิป กดกระดิ่งด้วยจะได้เจอคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน shiso homu ตรง the Jas รามอินทรานะครับร้านนี้จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น มีทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็ à la carte บุฟเฟ่ต์เนี่ยจะมี สอง ราคา สี่เก้าเก้า บวกบวกนะครับ ก็จะเป็นเน้นแซลมอนเป็นส่วนใหญ่เป็นหลักนะครับ มีของทอดบ้างนิดหน่อย ยำบ้างนิดหน่อยประปราย ชาเขียวก็จะมีร้อนเย็น ราคานี้รวมน้ำแล้ว ส่วนนี้ที่เรามากินจะเป็นบุฟเฟ่ราคา เจ็ดเก้าเก้า บวกบวกสุทธิก็น่าจะประมาณ แปดร้อย กว่าๆไม่ใช่ดิ น่าจะ แปดเก้าร้อย อันเนี้ยก็จะมีซูชิมากขึ้น มี angel ซาชิมิด้วย กุ้ง angel กุ้งนางฟ้าเหรอ แล้วก็มีพวกอันเนี้ยจะเหมือนกัน แล้วก็ที่เพิ่มมาจะเป็นแซลมอนโทโร่ มีปลาฮามาจิ มีทาโกะซาชิมิ ในรูปเนี่ยที่เป็นทูน่ากับอิคุระเนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็มียำสาหร่าย มีของพวกเนี้ยเพิ่มเข้ามา มี roll ต่างๆ roll หนึ่งที่จะมาสี่คำแบบนี้ ถ้าเป็นซาชิมิหนึ่งที่จะมา สาม ชิ้นแบบนี้ เครื่องดื่มเนี่ยเขาจะมีให้เลือกระหว่างชาเขียวร้อนกับชาเขียวเย็น วันนี้เราสั่งเป็นชาเขียวร้อนมา จะมาเป็นแก้วแบบนี้ ส่วนวันนี้เมย์สั่งเป็นชาเขียวเย็นมา หอม หอมแบบคล้ายๆร้านยาวะเลยนะครับ เป็นชาเขียวที่มีไม่ได้ขมมากเหมือนมัทฉะแต่มันมีกลิ่นเหมือนข้าวคั่วอยู่ จ่ายเงินมากินเองนะนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างสูง เขาเอาถ้วยโชยุมาให้ การตกแต่งร้านจะแบบออกแนวมินิมอล เป็นแบบเรียบๆหรูๆสบายๆ วันนี้เรามาเป็นวันธรรมดาตอนกลางวันก็ไม่มีคนเลย นี่แล้วก็เทโชยุลงไป ตะเกียบของเขาจะใส่ซองกระดาษมาแบบนี้ ก็จะเป็นตะเกียบแบบตัดแบบนี้นะครับ อ่า ดึงออกมาเป็นตะเกียบที่ค่อนข้างแข็ง เขาเขียนไว้หน้าร้าน ถ้ารับบัตรเครดิตก็คือกินเกิน ห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยเกินอยู่แล้ว อาหารที่เราสั่งไปมาเสิร์ฟแล้วนะครับ งดงามอลังการมากๆ คือครั้งนี้เป็นครั้งที่เรารอมันมาหลายๆอย่าง เพื่อที่เราจะถ่ายภาพนิ่งด้วย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากของที่มันต้องกินก่อน เพราะว่ามันเป็นของทอดมาละกัน กุ้งเทมปุระนะครับ หนึ่งที่ก็จะมา สาม ตัวแบบนี้ เวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับใช้เท้าขูด เวลากินเราก็จะละลายลงไปในนี้ เพื่อทำให้มันมี texture งี้เวลาเวลาจิ้มกุ้งลงไปเนี่ย มันจะติดขึ้นมาได้เยอะขึ้น กุ้งตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วดูใกล้ๆเนี่ย ไม่อมน้ำมันนะ ทอดมาได้ค่อนข้างแห้งกรอบ ตรงกลางอมนิดหน่อยนะ มีความน้ำมันหน่อยๆ แต่ว่าตรงด้านนอกไม่ค่อยมี น้ำจิ้มมีความเค็มๆหวานๆ เค็มจะนำขึ้นมาก่อน แล้วก็มีความหอมเหมือนน้ำจิ้มเทมปุระทั่วไป ตัวแป้งเนี่ยกรอบแล้วก็มีความเบา ปลาดิบเราจะสตาร์ทจากทาโกะ รายการหนึ่งที่จะมาสามชิ้นแบบนี้ อืม มันเหนียวนะ แล้วก็มีความกรอบหน่อยๆ แต่มันมีกลิ่นความ มันเหมือนเป็นกลิ่นความสด กลิ่นทะเล ที่มีเข้ามาด้วย อันนี้วาซาบิ ให้วาซาบิมาเยอะ อืม วาซาบิเผ็ดบนลิ้นเลยอะ ดูที่สองต่อก็คือฮามาจิ ฮามาจิดูใกล้ๆนะ สีแบบสวยเลยอะ มันมีความด้านล่างจะขาว แล้วก็ไล่ไปเป็นชมพูอ่อน แล้วก็ชมพูเข้ม หั่นชิ้นค่อนข้างหนาพอสมควร อืม ฮามาจิเนื้อแน่น แน่นแต่นุ่ม มีความเค็มอ่อนๆภายในตัวเนื้อของมัน แซลมอน ครึ่งซ้ายจะลายไม่ค่อยสวย ครึ่งขวาลายสวยนะครับ ชิ้นหั่นหนากำลังดีอะ นุ่มๆ เด้งๆ หยุ่นๆ ก็พูดอย่างนี้ทุกคลิปอะเนาะ แซลมอนมันก็จะ texture ประมาณนี้ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากกับหลายๆที่ขอบคุณครับ อันนี้เป็นไข่หวาน ไข่หวานเนี่ยดูด้วยตาเนี่ยเนื้อค่อนข้างเนียนเลย นุ่ม เนียน มีความเป็น layer บางๆ ต่อไปเป็นซาบะดอง ชิเมซาบะ หั่นหนา แล้วก็ลายตรงหนังสวยมากเลยอะ ก็เค็มๆ หอมๆ ทั่วๆไป ต่อไปจะเป็นแซลมอนส่วนท้อง สั่งได้ไม่อั้นเลยนะครับ แยกส่วนได้เลยเนี่ย หั่นหนาใช้ได้เลย อืม หนาเต็มคำ มันกระจายในปาก มีความนุ่มเด้งมากกว่าแซลมอนที่เป็นส่วนปกติ อันนี้คือ Angel Sashimi ก็คือกุ้งนั่นเอง กุ้งโบตันเหรอ เหมือน เหมือนที่โคเอ็นอะ รสชาติคล้ายๆกุ้งโบตันที่โคเอ็นอะ เคี้ยวไปมันจะมีความหวานออกมาเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้หวานมากนะ ด้านนอกจะมีความนอกสุดเลยเป็นเละๆหน่อยๆ แล้วก็ตรงกลางมันจะมีความกรึบกรอบๆอยู่ตรงกลางนะครับ นี่คืออุนางิโรนะครับ หรือโรปลาไหลนั่นเอง เป็นโรที่ชิ้นค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าเป็นชิ้นไซส์อาราคาทั่วไป ด้านในจะมีปูอัด มีแตงกวา มีไข่หวาน ข้าวก็ปริมาณปกติปลาไหลหั่นค่อนข้างบาง มีความเย็นๆ ข้าวแยกเม็ดกันดี ไม่จับตัวเป็นก้อน ส่วนปลาไหลน้ำซอสเนี่ยมีความหอม แล้วก็หวานอ่อนๆ ข้าวบางส่วนมีความแข็ง แต่ไม่ถึงกับกรุบ รสชาติของปลาไหล สัมผัสของปลาไหลไม่ค่อยรู้สึกมาก เพราะว่ามันบางมากเมื่อเทียบกับข้าวแล้วก็อย่างอื่น อันนี้คือแซลมอนยำไทย เขาจะหั่นแซลมอนมาเป็นชิ้นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆนะครับ ลายที่ใช้ก็ค่อนข้างสวยคุณภาพค่อนข้างดี อืม จี๊ดจ๊าดมาก เหมือนกินยำเห็ดยำแมงกะพรุนที่เป็นร้านอาหารที่ไทยจ๋าเลยอะจริงๆ ไทยสุดจริงๆ อันนี้บอกเลยรสชาตินี่ถ้าอยากตัดเลี่ยนนะ อันนี้ไปสุดมาก หวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดมาพร้อมไทยสุดๆ อันนี้คือวากิวซูชินะครับ จะเป็นซูชิเนื้อวากิวแผ่นไซส์ขนาดถ้าเทียบกับฝ่ามือก็จะประมาณนี้ ด้านบนจะเป็นกระเทียมใช่ไหมอันเนี้ยเมย์อันนี้จะเป็นกระเทียมทอดแห้งๆมานะครับ ราดด้วยซอส แล้วก็มีไข่ปลาบินหรือโทบิโกะ แล้วก็ burn ด้านบนมา ไซส์ข้าวดูด้วยตาไม่ใหญ่มาก หวานนำเลยอะแต่เป็นหวานแบบเบาๆ ไม่ใช่หวานหนักๆ มีเคี้ยวไปจะได้รับความรู้สึกเปาะๆของไข่ปลามันจะแตก แล้วก็ตัวเนื้อวากิวนุ่มมาก นุ่มเลยอะ นี่คือวากิวอุซุโรโนะวากิวพันรอบข้าวซูชิ on top ด้วยอิคุระ ต้นหอมซอย มีไข่นกกระทา burn รอบๆมา แล้วก็ราดซอสสีเดียวกัน น่าจะเป็นซอสแบบเดียวกัน เดี๋ยวลองชิมดู ข้าวใหญ่มาก เนื้อนุ่มมาก แทบจะละลายหายไปเลย แล้วพอเข้าปากไปปุ๊บเนี่ย ไข่แดงมันมีความแตกกระจายออกมา มันเคลือบเนื้อ มันเลยทำให้นุ่มขึ้นไปอีกอะ แล้วก็อิคุระเนี่ยรสชาติก็จะไม่ได้รู้สึกมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะผสมกับซอสไป มันเลยทำให้มีความหวานนำออกมา ซอสน่าจะเป็นซอสแบบเดียวกันกับซูชิเนื้อวากิวอันเมื่อกี้ อันนี้คือ Angel Mentaiko นี่ก็คือกุ้งหวานอันเมื่อกี้ แล้วก็เขาก็ไปย่างมา on top ด้วยไข่ปลาบินเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นซอสเมนไทโกะ แต่จริงๆเมนไทโกะมันเป็นชื่อไข่ปลานะ เมนไทโกะเนาะ แต่นี้ไม่เห็นนะ น่าจะมาแค่ซอสเหรอ มีความหวานหวานครีมครีม แล้วก็กรึบๆของไข่ปลา เพราะเวลาเคี้ยวเข้าไปเนี่ยไข่ปลามันจะกรึบๆด้วย แล้วก็ซอสนี้มันจะหวานหวานมันๆ หวานอ่อนๆนะครับ มันจะมีความครีมกับความมันขึ้นมามากกว่า เป็นคำที่ลงตัวถ้าใครชอบกินกุ้งที่มัน เออ แล้วตัวกุ้งเนี่ยก็คือมีความกรอบ หนึ่งที่ก็จะมาหนึ่งตัว อันนี้ เจ็ดเก้าเก้า บวกๆนะครับ ใบแจ้งเวลาเขามาให้ ก็มีเวลาในการกินทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ความเร็วของอาหารเวลาสั่งไปมาเสิร์ฟเนี่ยใช้เวลาพอสมควรนะครับ ไม่ ไม่นานมากแล้วก็ไม่ได้เร็ว มันความเร็วเหมือนกับเราสั่งตามร้าน à la carte ปกติทั่วไป อันนี้คือเกี๊ยวซ่า เป็นเกี๊ยวซ่าทอดหนึ่งที่จะมาสามชิ้นแบบนี้ เขาทำสดจริงๆอ่ะ ดูไงยังแข็งๆกรอบๆอยู่เลยอ่ะ มีความวาวของน้ำมันนิดหน่อย ซอสไม่ได้เป็นลักษณะเหนียวมาก มีงามาด้านบน อืม ร้อนๆเลยจริงๆ ตรงขอบเนี่ยมีความกรอบ แต่ว่าตรงส่วนอื่นเนี่ยจะนิ่มไปแล้ว ไส้รสชาติหวานอ่อนๆ มีผัก อิคุระซูชิหรือไข่ปลาแซลมอนใหญ่มาก ถ้าเทียบกับไซส์นี้ ข้าวหน้าประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้ โอ้ครึ่งกว่า อิคุระมีเท่านี้ สาหร่ายมีความสาหร่ายสาหร่ายมากๆนะครับแล้วก็คือข้าวคำใหญ่แล้วพอคำมันใหญ่ปุ๊บเนี่ย อิคุระมันกลิ้งไปทั่วปากพอมันกลิ้งไปทั่วปากการจะเคี้ยวให้มันแตกค่อนข้างยากอิคุระรสชาติค่อนข้างเค็มซูชิปลาไหลหรืออุนางิซูชินั่นเองไม่เหมือนในรูปเลยนะปลาไหลสไลด์ทางยาวแบบนี้เลยทำให้ประหยัดปลาไหลไปเยอะนะครับดังนั้นเราจะได้ปลาไหลที่น้อยมากข้าวเนี่ยค่อนข้างแตกเลยโอ้ยแตก เดี๋ยวไปกินกับอย่างอื่นก็ได้ คือข้าวมันก็เป็นเม็ดสวยดีอะการเรียงตัวของข้าวอะดีมันไม่มันไม่นุ่มมากแต่มันก็ไม่ได้ เละคือเราเลือกมาร้านเนี้ยเพราะว่าเราเห็นว่าราคาสูงนะใช่ไหมเราเทียบกับเมนูความหลากหลายในเมนูมันไม่ได้เยอะร้านเนี้ยวัตถุดิบเนี่ยคือค่อนข้างสดเลยแต่ว่าบางอย่างก็คือไม่ได้ให้มาไม่ได้เยอะมากแค่นั้นเองในเรื่องของปริมาณเราสั่งอันเนี้ยมาต่ออีกครั้งแต่สิ่งที่เราชอบในร้านเนี้ยมากก็คือสองอย่างเนี้ยก็คือชิเมซาบะอันนี้ด้วยกุ้งแล้วก็ฮามาจิฮามาจิเนี่ยแบบโอเคเลยอะ เราลองเอาฮามาจิมาจิ้มยำไทยดีกว่า <laughs> จะเป็นไงบ้าง มันก็แปลกๆดีเป็นรสชาติยำไทยแบบปลาเนื้อแน่นๆหน่อยฮามาจิเนื้อค่อนข้างแน่นแต่อย่างที่บอกมันก็ยังมีความนุ่มอยู่อะ อันนี้แฟนสั่งมารอบสองรอบสองนี้ได้ไข่แถมด้วยรอบเมื่อกี้ไม่มีซาบะที่เนี่ยรสชาติมันอ่อนดีไงเราชอบซาบะที่รสชาติมันอ่อนๆป้ายวาซาบิไปเลยดีกว่ารอบนี้ชึบ กุ้งที่นี่แบบตัวใหญ่นะเนี่ย คือผมว่าวัตถุดิบมันสดใช้ได้เลยไงอันนี้คือบาระซาชิมิบาระก็คือเป็นปลาดิบหลายๆอย่างที่หั่นลูกเต๋ามาแล้วก็อันเนี้ยเขาจะมีอะโวคาโดมาด้วยอะโวคาโดเนี่ยเป็นพืชที่มีความมันสูงมากเลยนะเขาเลยเอาไปสกัดเป็นน้ำมันด้วยเลยอะแล้วก็มีโทบิโกะแล้วก็มีสาหร่ายมาเออวางมันก็จะห่อเหมือนเมี่ยงใช่ไหม โอ้ทำเป็นกรวยเหรอ
มั่ว
ไปวาซาบิไปด้วย <coughs> น่ารักเป็นเหมือนเตมากิจิ้มโชยุหน่อยนะ ไอความรู้สึกที่รู้สึกได้ก็คือมันรู้สึกเหมือนมีปลาดิบหลายๆอย่างนิ่มๆกลิ้งไปกลิ้งมาในปากเวลากัดไปมันจะเป็นปลารวมๆกันไม่ได้มีรสชาติเยอะมากแล้วก็แต่สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือความเหนียวของสาหร่ายแล้วก็เป็นความกรุบของไข่ปลาโทบิโกะ สั่งแซลมอนโทโร่มาเพิ่มอีก อันนี้น่าจะปิดท้ายแล้วแหละ ว่าถ้าจะมากินบุฟเฟ่ต์เซตเนี้ยนะเราอยากกินแซลมอนแบบเต็มคำฟินๆมันๆนุ่มๆเด้งๆเนี่ยให้สั่งเป็นส่วนท้องเพราะว่าส่วนธรรมดาจะธรรมดาจริงๆนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่างที่เห็นวัตถุดิบก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าสดใช้ได้เท่าที่รู้สึกได้นะแล้วก็ปริมาณไม่ได้ว้าวไม่ได้ถึงกับพรีเมียมแบบสุดๆเท่าไหร่แต่ว่าถือว่าราคาค่อนข้างสูงร้านนี้อยู่ตรง The Jas จอดรถได้สบายด้านล่างก็สามารถได้กินไอ้กุ้งที่มัน burn กุ้งซอสเมนไทโกะกับซาชิมิกุ้งอันเนี้ยได้ก็ถือว่าโอเค รู้สึกว่าถ้าสมมติที่นี่จะมากินบุฟเฟ่ต์ในราคาสูงเนี่ยถ้าเป็นคนกินน้อยหรือกินไม่เยอะเนี่ยหรือกินประมาณเนี้ยประมาณเราเนี่ยผมว่ามาแบบ à la carte จ่ายเป็นจานอาจจะได้ถูกกว่าอาจจะนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้คำนวณเหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมติดูแล้วจานละ สองสามร้อยเนี่ยไม่น่าถึงเพราะว่ามาสองคนอันนี้ตีสักเกือบ สองพัน ใช่ไหมน่าจะคุ้มกว่านะครับแต่ถ้ากินเยอะก็บุฟเฟ่ต์น่าจะคุ้มกว่าผมว่าร้านนี้เป็นร้านที่ความคุ้มค่าของ à la carte กับบุฟเฟ่ต์สูสีกันก็สรุปประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกๆวันศุกร์เจอกันตอนห้าโมงครึ่งแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ